สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคริสตัลข่าวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีการเรียนการสอนคลาสตาในการสัก in-liner ค่ะทุกคน โดยในการบรรยายเนี่ยอาจารย์แอปของเรานะคะ ก็จะเป็นผู้บรรยายให้นักเรียนได้ฟังเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นค่ะเดี๋ยวเรามารอดูนางแบบกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์แอปนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาสัก inner นะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูก่อนว่าก่อนสักเป็นยังไงนะคะ ก่อนสักก็คือจะขนตาน้อยนะคะ แล้วก็ตาดูลอย เพราะว่าไม่มีแนวขนตาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้อาจารย์ตี้เป็นคนสัก inner นะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันว่าสัก inner จะเป็นยังไง อันนี้ให้ดูก่อนก่อนสัก
เป็นไงล่ะคะนางแบบของเราตกใจกันเลยทีเดียวอาจารย์แอปนะคะ เป็นแบบให้เองเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์แอปเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ขนตานะคะ ดูหนาขึ้นนะคะ การสัก in-liner ก็จะช่วยให้ขนตาเนี่ยดูหนาแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีโป๊ะแน่นอนทำให้ตาดูโตขึ้นด้วยนะคะ ทุกคน
เวลาเช็คอะน่าจะต้องแหวกดูแล้วไม่เห็นเป็น dot ๆแล้วอะ
ระหว่างสอนเนี่ยอาจารย์แอปเขาก็จะอธิบายไปด้วยนะคะ เป็นวิถีใหม่แบบใหม่แบบสับเลยค่ะ ก็คือสักไปด้วยสอนไปด้วยนั่นเองค่ะ
ช้าเกินไปจนแบบว่านี้ก็ไม่ได้
เป็นไงบ้างคะทุกคนคลาสการสักตา in-liner ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ทุกคนสามารถทำได้แล้วก็ไม่เหมือนกับเทคนิคสมัยก่อนสำหรับใครที่สนใจที่จะเรียนหรือว่าสนใจที่จะสักเนี่ยสามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่ CrystalCrown เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ